สวัสดีนะวันนี้ผมได้โจทย์ยากมา เดี๋ยวผมจะลองทำเป็นทุ่นหางนกยูงครับ เป็นแบบ ทุ่นสปิ๋วครับทุ่นสปิ๋วนะครับ เป็นโจทย์ยากยังไม่เคยทำครับไม่ต้องผ่ากลางนะครับ เดี๋ยวรอติดตามชมนะครับว่าจะทำได้หรือเปล่า ครับนะก็จะทุ่นประมาณ 35 เซนนะครับ 35 เซนเดี๋ยวลองทำดูครับ น่าจะยากอยู่ นะเริ่มเข้าบล็อกแก้วแล้ว เดี๋ยวรอติดตามชมอีกนะครับนี่ครับ ครับนะนี่หลังจากเข้าบล็อกแก้วเราก็พันใส่กาวครับ เดี๋ยวเรามาทำ ทรงใหม่ครับทรง เอากระดาษทรายขัดนะครับ นี่ก็เป็นทุ่นหางนกยูงนะครับเรามาขัดนิดหน่อย มันเป็นงาน handmade นะครับ ใช้งานฝีมือหน่อยครับ มันอาจจะไม่ ตรงนะครับ นี่เป็นชิ้นงานแรกนะครับ ที่ผมทำครับเป็นทุ่นสปิ๋วหางนกยูงครับ นี่ครับ นี่นะผ่านขั้นตอนการทำสีไปแล้วนี่ ทุ่นหางนกยูงครับ เดี๋ยวเคลือบต่อครับผม